ว้าว
ได้
เดี๋ยว สวัสดีค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะค่ะ มาส่องหน่อไม้ค่ะบ่ได้ออกป่านำเพิ่นหลายมื้อแล้ว มาค่ะพี่น้องเฮาลองเข้าไปส่องก่อนนี่เบิ่ง แต่เข้ามากับพ่ออยู่พี่น้อง แต่ว่ากะอาจสิเป็นเต้าเพิ่นเนาะ ไปค่ะเฮาสิบุกเข้าไปทางพุ่นนำบ่าวต้นบ่าวก่อนเข้าไปข้างในกัน หาเลาะกันไปค่ะพี่น้อง นอนนี่พี่น้อง ว่าเต้าดอกพี่น้องแต่ว่าก็ใหญ่อยู่ เต้า พี่น้องหน่อหนึ่งค่ะ หน่อใหญ่อยู่ มีอีกอยู่หน่อหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะบ่ใหญ่เท่าใดค่ะ อยู่ข้างในแล้วก็สิมีอีกอันหนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ เห็นแต่ปลายเพิ่นอยู่นี่ อยู่ในกอลึกแน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง โอ้อันนี้ก็สิใส่เสียมบ่ได้เด้อพี่น้องติดต่อตัวใหญ่ๆเพิ่นอยู่หม้องนี้เนาะสาราสิใส่มีดค่ะ ใส่มีดก็สิเอายากๆแหน่จักหน่อยค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นหนีบอยู่ข้างในน่ะ นี่ก็อยู่ในคือกันค่ะพี่น้อง เสียมเขาบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่หน่อหนึ่ง อ้วน อีกแล้วเนาะบัดนี้ ไปค่ะพี่น้องลุยต่อค่ะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าเด้อพี่น้อง ต่อไปนี้ก็สิได้ลุยคนเดียวค่ะ มาค่ะ มาส่องเป็นหมู่สาวรัตน์เนี่ยเด้อค่ะ น้ำก็ได้ โอ้ มีอยู่พี่น้องนอน แต่ว่าก็สิใส่มีดเนาะ พอสิได้พี่น้อง หน่องามๆ เลยเนาะ โอ้ย กอติดๆ กันเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าก็มีหมู่เพิ่นหาเขามาก่อนเฮาคือกัน เลาะไปค่ะพี่น้อง โอ้ ขี้โคลนค่ะพี่น้อง อ้วนๆ เลยพี่น้อง นี่ก็มีอยู่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เฮากำลังขึ้นกอใหญ่ๆ ที่เฮาแนมเห็น แล้วก็หน่อข้างล่างอีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ สิลงลึกอยู่มั้งพี่น้อง เพิ่นบ่มาล่ะพี่น้อง หมดเขาไปเอาแล้ว นี่ค่ะหน่องามๆ นี่ค่ะ สิออกมาทางไหนล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่มานำเสียมแล้ว ค่ะ นี่อีกกอหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่เฮาเข้ามา โอ้ หมานอยู่พี่น้อง อันน่ะ หน่อกำลังสิขึ้นกอพอดีเลย แต่ว่ากำลังขึ้นบ่มีค่ะ มีอยู่หน่อเดียว นี่ก็มีอีกอยู่ค่ะพี่น้อง หน่อหนึ่งหน่อใหญ่ๆ อยู่ค่ะ มีฮอยพี่น้อง เพิ่นเพิ่งสิหักไปคือกันค่ะ ใหม่ๆ อยู่ แต่ว่าก็เหลือ ตัวนี้เพิ่นอาจสิบ่เอาเนาะ มันยังบ่ทันขึ้น เพิ่นหักเอาเนาะ อาจสิเป็นพวกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่น เพิ่นหักหาไปนำเนาะค่ะ นี่จะเป็นเตา เสียมกับเขาพอดีเลยพี่น้อง เบียดเขา ไปค่ะพี่น้อง อีกกอหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกอให้เพิ่นเผาแต่ปีที่แล้วเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิขึ้นบ่ สิเขาหยากหนักแน่จักหน่อย สิมีผู้หมุนเข้ามาคือเฮาบ่ ใจตรงกันอีกพี่น้อง เพิ่นก็ว่าหกบ่มีผู้ใดเข้ามา เพิ่นก็สิเข้าคือกัน มาค่ะพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง อ่ะ เฮาบุเข้ามาบ่เสียเที่ยวพี่น้อง มีอยู่หน่อหนึ่ง มา มีหน่อนางดินพร้อมพี่น้อง เห็นมันน่ะเหลืองๆ มันนะค่ะ เอาแล้ว โอ้ บ่ได้ออกป่าโดนแล้วพี่น้อง พ้อหน่อนางดินแล้ว มาแต่พี้ ขุดเบิ่งเนาะพี่น้อง ออกมาแต่หม่องใด สิสับได้ค่ะ ว้าว
ได้
เดี๋ยว อวบๆเลยพี่น้อง โอ้ยหนาม ปาดหน่อยังงามค่ะพี่น้อง โอ้ เออ อวบๆเลย คุณเด้อพี่น้องอีกหนอหนึ่ง ฮะ หนอบอกง่ายหนึ่งพี่น้องบอกก่อนเล่าสับเนาะ เข้าไปบ่ได้ ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ เพื่อน โอ้นะ พอแล้วแบบเยอะมากอะไม่มีคนเข้าไม่มีคนฟัง ด้วยอยู่คน มาพอกันพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง
ฮ้อน
เมื่อยหอบแหกๆเลย ไปค่ะพี่น้องนี่เฮาออกมาพอกันแล้วว่าต้นมะกรสวัสดีค่ะบ่ท่านพอกันเลยแต่เช้า
สวัสดีครับ
ต้องจากรถใดก็แยกย้ายกันค่ะพี่น้อง
กุญแจไว้จะสิได้อยู่เด้
เออ <laughs> รถใหม่รถใหม่สิได้อยู่เด้อพี่น้อง นี่ผลงานของเฮาเนาะ สาวรัดออกป่ามือแรกเนาะพี่น้องหยุดเป็นอาทิตย์แล้ว พาหนะตาย คนกับป่วยเล็กน้อย <laughs> นี่ของว่าต้นบะกอน ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องออกมาคำแล้ว ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณที่มาย่างเป็นหมู่เนาะค่ะ บูป่าไผ่นำกัน ไปค่ะเฮาสิออกจากป่ากันลูกดีมาขึ้นรถเด้อเอิ้นเอาเพิ่นนั่นน่ะนางโค้ยโม้อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ
ไปสตาร์ทโดดขึ้นแล้ว สวัสดีครับ
นะแดดก็แห้งอยู่ได้คำแล้วก็ได้ ลูกดีมาแล้วแล้วขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วไปขึ้นรถกัน เร็วเร็วเร็วบ่ได้เปิดข้างหน้าให้เพิ่นสิขึ้นบ่ล่ะมันสิแล่นไปขึ้นข้างทางพุ่น